สวัสดีครับ ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ครับ พอดีนั่งจัดกุมารก็เลยนึกถึงได้ว่าสมัยก่อนเมื่อปี 2553 ช่วงตอนน้ำท่วมนะครับ ก็ผมก็ได้ย้ายกุมารจากข้างล่างขึ้นไปอยู่ข้างบนบ้าน ก็มันเกิดน้ำท่วมผมเลยย้ายขึ้นไปข้างบนบ้านในห้อง ทุกวันนี้กลายเป็นห้องพระ ผมจัดเสร็จ แล้วก็ผมก็ได้นอนพัก แล้วผมก็เหมือนมีเสียงเด็ก เด็กมันเรียกผม แล้วก็บอกว่า พ่อพ่อไปนอนด้วยกันสิ ไปนอนด้วยกันสิ เอ้า ผมก็ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา มีเด็กมาปลุกผมให้ไปนอนด้วย ผมนึกถึงกุมารหลวงปู่แย้มวัดสามงามของผมทุกองค์เลย ว่าอย่ามาหลอกพ่อเลยพ่อกลัว <laughs> ถ้ามาแบบเนี้ยแต่ผมก็ไม่กล้าไปนอนนะครับเพราะผมก็ใจก็กลัวนะ ใจนึงก็ชอบนะ แต่แบบไม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่ากุมารหลวงปู่แย้มนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หมั่นบนหมั่นใช้ใช้ได้ผลแน่นอน ถ้าที่มาถูกต้องนะครับ องค์นี้ก็ลูกรักอีกองค์หนึ่งลายมือหลวงปู่แย้มนะครับ ผมตั้งชื่อว่าเศรษฐีนะครับ เวลาใครบูชากุมารทองเนี่ยจุดสำคัญนะครับ เราต้องจุดธูปไหว้บูชาหมั่นบนหมั่นใช้นะครับ ถ้าเราบูชาอย่างดีนะแล้วมันก็จะเห็นผลนะครับหลวงปู่แย้มก็บอกผมตลอดว่าให้หมั่นบนหมั่นใช้ ถ้าใช้ไม่ได้ผลก็ไม่ต้องให้มันกินนะครับ แล้วก็เวลาเช่ากุมารทองนะครับ ก็ให้ศึกษาให้ดีนะครับ ผมเป็นห่วงทุกคนนะครับ ผมรักหลวงปู่แย้มนะครับ หลวงปู่ไม่ชอบคนที่ขายกุมารปลอมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ แล้วผมจะมารับประสบการณ์มาสอนวิธีดูกุมารทองนะครับ สวัสดีครับ